พี่มิว
สวัสดีครับผม
อยากจะให้พูดถึง เงินโหวตสิบเอ็ดล้าน เออสิบล้านที่โหวตให้เราเรารู้สึกยังไงบ้างที่เขาทุ่มกันขนาดนี้
รู้สึก อ่ะอย่างอย่างแรกคือรู้สึกขอบคุณมากเลยครับรู้สึกที่แฟนๆอ่ะเหมือน สนับสนุนเราแล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็เชียร์เราแล้วก็ขอบคุณ
อืม
ในความแบบตั้งใจของทุกๆคนด้วยที่เหมือนเป็นการแบบเขาเรียกว่าตั้งใจโหวตมาเพื่อผมให้ผมได้รางวัลแล้วก็อีกอันหนึ่งคือรู้รู้สึกว่า
อืม อ่า อ่า
ไม่อยากให้มีแบบนี้อีก
อืม
พอพอรู้สึกว่าเราสามารถนำเงินส่วนนี้ไปสนับสนุนผมในด้านอื่นๆได้ก็อยากให้มาสนับสนุนผมที่ตัวผมเอง
อืม อืม
แล้วก็รู้สึกว่ามันสามารถไปทำอะไรอย่างอื่นได้อีกอีกในหลายๆอย่างครับผม
อืม อืม
ตอนที่ตอนแรกที่เราได้ยินเรื่องยอดบริยอดโหวตเราตกใจไหม
เป็น ยอดบริจาคเออ
ตกใจมากๆตกใจมากจริงๆมันตกใจด้วยดีใจด้วยแล้วก็มันก็มีหลายๆความคิดครับว่าเฮ้ยหรือว่าในโอกาสหน้าโอกาสเนี้ยเรามันมันผ่านไปแล้วอันนี้ขอบคุณมากจริงๆแต่ในโอกาสหน้ารู้สึกว่า
อ่า
ก็ขอละกันว่าไม่ไม่อยากไม่อยากรับแบบนี้อีกครับผม
แบบนี้ เรารู้สึกเสียดายยอดเงินที่ที่แฟนคลับจะต้องมาทุ่มโหวตให้เราเหมือนกันเหรอมิว
ถามว่าเสียดายไหมถ้าในอนาคตคงเสียดายเพราะว่าเรายังไม่เคยพูดไงแต่ว่าตอนนี้ผมไม่เสียดายเพราะว่าทุกคนทำเต็มที่ให้ผม
อืม อ่า อืม อื
อืมแต่ถ้ามองในอีกมุมหนึ่งดีรู้สึกไงว่าแฟนคลับ
ม
support เรามาก
ใช่อันเนี้ยสำหรับถึงขอบคุณเป็นอันดับแรกเลยเพราะว่าทุกคนแบบตั้งใจสนับสนุนมากจริงๆ
เออ อืม อืม
เออเพราะของเราสิบล้านแต่คู่โหวตคู่อีกสิบเอ็ดล้านเป็น
ครับ
ล้าน
ยี่สิบเอ็ด
ใช่
ยี่สิบเออ
ล้านใช่ไหม
เยอะมากๆเลยครับผม
เออเยอะมาก
เออ สะพรึงไหม
จริง
ตกใจมากจริงๆขนลุกอะตอนรู้ยอด
ๆเออ เออใจจริงแล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นไปได้ <laughs> อยากจะเอาเงินส่วนนี้ไปทำอะไรไม่มีจริงๆอืม
อันนี้ไม่ไม่ไม่ผมไม่รู้เหมือนกันเพราะว่ามันมันเป็นเงินในส่วนของแฟนๆ
อืม
แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาสามารถมาสนับสนุนในด้านไหนได้บ้างครับผมแต่ว่าอันนี้มันแบบมันก็ไม่รู้เหมือนกันมัน
อืมอืมอืม อืม
คิดว่าน่าจะไปอย่างอื่นน่าจะโอเคกว่าครับ
อืมอย่างวันนั้นที่มิวออกมาไลฟ์ได้พูดไปแฟนคลับเขาเข้าใจแค่ไหนยังไงบ้าง
ใช่แฟนคลับเขาก็เข้าใจเขาเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยคราวคราวหน้างั้นเราแบบเราลองมาสนับสนุนตัวที่ที่ตัวผมเองดีกว่าแล้วก็เรื่องเงินต่างๆเนี่ยก็อยู่ที่แฟนๆละกันว่าเขาจะจัดสรรปันส่วนกันยังไงแต่ว่าที่ผ่านมาแล้วแบบอยากจะขอบคุณมากจริงๆครับผมไม่เสียดายเลยนะ
อืมรู้สึกไงว่าพลังแฟนคลับเราดูแบบ
เยอะมาก
ยิ่งใหญ่มาก
เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆสุดยอดจริงๆครับผม
<laughs> เออคิดไหมว่าวันหนึ่งเราจะมาเจอจุดได้จุดจุดนี้
ไม่คิดไม่คิดเลยว่าเขาจะโหวตให้เราแบบ
เออ
อารวมกันเนี่ยสองคนเนี่ยยี่สิบล้านได้อะแบบโอ้โหสุด
อืม
ยี่สิบเอ็ดล้านอืม
ยอดมากเออยี่สุดยอดมากเลยครับผม
อืมอ่ะแล้วถ้าเป็นพี่พี่พี่ถามว่าถ้ายอดเงินประมาณนี้เราอยากเอาไปทำอะไรบ้าง
จะเป็นลม <laughs> ถ้า ในในในมุมมองของของไทย
ในเออในอนาคตน่ะถ้ามันจะต้องมี
ในมุมมองของเราในอนาคตถ้าว่าจะต้องทำแบบกิจกรรมอะไรลักษณะแบบนี้จะต้องมีอีกอะไรอย่างเงี้ยอยากเอาเงินเออไปทำยังไง
โหทุกคนเอายี่สิบเอ็ดล้านมาให้ผมทำซีรีส์ได้ทั้งเรื่องอะจริงๆจริงๆทำได้ทั้งเรื่องจริง
เออ เออเออจริงๆเออ
อ๋อจะมีทำไทยภาคสามได้เลยนะ
จริงๆเออ
ๆงานงานดีเลยนะจริง
เออ
เออ
ๆเงิน
ไม่ต้องแปดล้านแล้วนะ
ยี่สิบเอ็ดล้านเนี่ยอะสมมติว่า หารสิบสองตอนตอนละเกือบสองล้านเลยนะทุกคน
อืม
production นี้แบบสเกลต่างประเทศได้เลยนะ
เออสมแล้วเป็นว่าที่ด็อกเตอร์คำนวณเก่งมากนะเราอะ
เออ เออ อันนี้ มุ่งมั่นจะเป็นผู้กำกับแล้วเนี่ย
จะเป็นผู้จัดเลยในอนาคตนะครับผม
อืม
เราได้คุยกับกลับมาพอมาข่าวมันออกมาเงี้ยคนก็จะมองในมุมเป็นดราม่าตรงนี้พี่มิวได้คุยกันมา
โอ้แต่เรื่องนี้ไม่ได้คุยเลย เพราะว่าไอ้มัน sensitive นะเรื่องนโยบายในการรับงานหรือว่าการใช้เงินต่างๆเนี่ยมันเป็นแบบเป็นนโยบายของส่วนบุคคลละกัน ก็เลยคิดว่า ให้ทางน้องตอบเองดีกว่าเรื่องพวกนี้ทางผมแบบสามารถพูดในมุมมองผมได้
อืม
ทางเขาก็ต้องให้เขาตอบแหละ
อย่างนี้แสดงว่าที่เราไลฟ์ไปก็อยากแค่ขอความร่วมมือกับแฟนคลับ
ใช่กับกับตัวผมก่อนละกันครับผมเพราะว่าทางน้องก็ต้องให้ทางเขาตัดสินใจเอง
อืม
เราไม่สามารถไปบังคับอะไรเขาได้หรอกหรือว่าไปบอกว่าเอ้ยคุณจะทำอย่างนี้นะไอ อย่างที่บอกไปเรื่องเงินมัน sensitive มากเลยเนาะ
อืม
ใช่
อย่างนี้มิวจะพี่มิวจะเลิกรับงานช่วง Top Spender อย่างนี้เลยไหมหรือว่า
ใช่ครับผมก็เอาจริงๆเรื่องยกเลิกการรับงาน Top Spender ประมาณเดือนหนึ่งได้แล้ว แต่ว่างานงานที่เหลืออยู่ตอนนี้เนี่ยมันมันเป็นงานที่ค้างอยู่ที่เรารับไปแล้วครับผมก็โหมีปัดไปเยอะมากเลยนะ ปัดงานอีเวนต์เต็มเลย มีพรีเซนเตอร์ก็ปัดไปเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็น Top Spender เราก็รู้สึกว่า รบกวนแฟนๆด้วยแหละ
อืมอืม
อย่างที่บอกไปในในไลฟ์ตอนนั้นคือขอโทษจริงๆ ขอโทษสำหรับคนที่ชอบงานลักษณะนี้ครับผมแต่ว่าผมรู้สึกว่าเอ้ยเรารู้สึกว่าอยากให้นำเงินส่วนนี้มาสนับสนุนที่ตัวเราดีกว่า
อืม
ครับผมก็เลยแบบ
มันทำให้ต้องปรับแผนในการที่พบเจอแฟนๆมาเพราะ Top Spender เขาก็อยากใกล้ชิดเรา
การทำงานเออ
มันทำให้มิวต้องคิดว่าต้องจัด meeting บ่อยหรือว่าต้องเจอกันบ่อยยังไงมา
โอ้ยแน่นอนเรามีนี่อยู่แล้ว เรามี Golden Ticket สำหรับอัลบั้ม
อืม
นั้นได้ใกล้ชิดมากกว่าอีกผมว่า ต้องต้องรอเลยครับผมเพราะว่าไองานที่ Golden Ticket ที่จะได้มา sign อัลบั้มเนี่ยก็จะเปิดเร็วๆนี้แล้ว ก็รอติดตามกันด้วยนะครับผมก็จะได้มาเจอกันแบบใกล้ชิดเลย
เออเห็นว่าเดือนหน้าจะมีซิงเกิลใหม่ด้วย
ใช่เดี๋ยวน่าจะมีซิงเกิลใหม่ด้วย จะถ่าย เอ็ม วี เร็วๆนี้แล้วด้วยครับ
เต้นมา เต้นมาเพราะว่าเต้นมาหลายเพลงเปิดแล้วนะ
เฮ้ย เฮ้ยอาจจะมีนิดนึงอาจจะมีแบบโยกโยกทุก
เออ
อ่า
คนซ้อมรอด้วยนะครับ
แสดงว่าซิงเกิลนี้มีจังหวะมากกว่าซิงเกิลแรก
ใช่ก็จะมีแบบ beat เรื่องแนวเพลงอาจจะยังบอกไม่ได้ เพราะว่าตัวแนวเพลงเนี้ยทุกคนอาจจะได้รู้ใน teaser แรกๆ ก็อาจจะ spoil แนวเพลงมาครับผม ก็ รอแล้วกันผมไม่อยาก spoil เยอะเลย
มันตื่นเต้นแค่ไหนเพราะว่าเดี๋ยวปลายปี
อ๋อ
เออ
ครับ
ในปลายปีมิวจะต้องไปขึ้นเวทีใหญ่ๆด้วยมัน
เออเวที
ใช่ครับผม
มันมีความพร้อมแค่ไหนที่ต้องเจอคนแบบนอกจากแฟนคลับแล้วต้องเจอคนอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
หุยท้าทายมากอันนี้ เพราะว่ารู้เรารู้อยู่แล้วไงว่าถ้าเป็นแฟนๆเราทุกคนพร้อมจะสนุกกับเราแต่ว่าคนนอกที่เขาอาจจะไม่เคยรู้จักเราหรือว่าเคยฟังเพลงเราผ่านๆเฉยๆเราต้องแบบทำให้เขา
อืม อืม
enjoy กับตอนนั้นได้มันเป็นความท้าทายมากๆเลยนะครับผมแล้วก็
อืมอืม อืม
น่าสนุกด้วย
อืม
เพราะตอนอย่างล่าสุดที่ผมไปงาน Cat T-shirt อะโหมันมากเลย ผมตอนแรกกังวลเหมือนกัน เราไม่รู้ว่าเราเลือกเพลงมาแล้วเขาจะร้องได้ไหม หรือว่าเขาจะ joy กับเราหรือเปล่านะอะไรเงี้ยครับแต่ถึงเวลาตอนนั้นแบบโหมันมันมากจริงๆ เราส่งไปเขาส่งกลับมา เราส่งไปเขาส่งกลับมา มันเป็นแบบ เป็น magical hour สี่สิบ นาทีตอนนั้นมันพิเศษมากๆ ก็เลยรู้สึกเสพติดละกันกับการไป festival
อืม
ก็ทำให้แบบเดี๋ยวจะมีประมาณอีก สี่ งานได้ตอนนี้ที่ confirm แล้วก็ประกาศเรียบร้อยแล้วครับผมก็รอติดตามกันนะครับผม
ใน
เรากดดันไหมจริงๆเราต้องเตรียมตัวขนาดไหนกับเออ
หรือว่าในส่วนมันต้องเพิ่มไหนฝ่ายเพิ่มความ
อุ้ย
entertain เพิ่ม part เพลงยังไงที่รู้สึกว่าเอาคนให้อยู่อ่ะ
อ่าอย่างแรกเลยต้องต้องต้องซ้อมแบบซ้อมหนักมากๆครับผมแล้วก็เลือกเลือก list เพลงด้วยเราเราจะพอรู้ว่าแต่ละงานเนี้ยธีมงานเขาเป็นยังไง ทิศทางเขาจะไปทางไหนเราก็ต้องดูว่าเอาถ้าเพลงแบบต้องการร็อกมากๆก็จะเลือกอ่าอาจจะแบบเป็นเพลงร็อกเลยหรือว่าเป็นเพลงป๊อปที่เรามาทำดนตรีเองให้มันดูร็อกมากขึ้นหรือหรือเพลงที่หรืองานที่เป็นแบบนั่งชิลๆอะไรอย่างงี้ก็จะเป็นอีก mood หนึ่งเป็น อาร์ แอนด์ บี หรือว่าอะไรพวกนี้ครับก็ต้องมานั่ง list เพลงว่าควรจะเป็นยังไงดีแล้วเราก็ไม่สามารถจะร้องเพลงซ้ำได้บ่อยๆเพราะว่าเวลาแฟนๆเขามาทุกๆรอบเราก็อยากให้ได้ฟังเพลงใหม่ๆด้วย
อืม อืม
ก็เป็นหนักที่เราซ้อมเนี่ยแหละเราต้องไปซ้อมมาเยอะมากเลยครับ
อย่างนี้ต้องทำการบ้านหนักสิมีเพราะว่าแต่ละเวทีแนวเพลงมันก็ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย
ใช่หนักมากๆเลย
อืม
เรานี้แบบซ้อมร้องเพลงด้วย
อืม
ช่วงนี้ก็ไหนจะปล่อยเพลงด้วยก็ต้องซ้อมเพลงใหม่ด้วย <laughs> เพลงเราเองเนี่ยเราจะจำเนื้อเพลงก็ไม่ได้ <laughs> ก็ต้องทำเพลงให้
อย่างนี้
แต่เราร้องเพลงแรกได้
ได้
อย่าง
หมดนะเพลงหยุดนะ
<laughs>
แต่เวลามันขึ้นเวทีมันต้องเอาเพลงคนอื่นไปร้องด้วย
ใช่ใช่ครับผมก็จะมีเพลงที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยเราเลือกเพลงนี้มาเพราะเราชอบหรือว่าเลือกเพลงนี้มาเพราะว่าอยากให้ทุกคนจอยๆกันก็ก็มีซ้อมเพลงคนอื่นด้วยครับ
อืม อืมยากไม่ได้หาขอลิขสิทธิ์เพลงเขาเวลาจะเอาไปร้องอะไรอย่างเงี้ย
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเอาคนที่รู้จักกันเนี่ยแหละครับ <laughs> ไม่เพื่อนเพื่อนก็น่ารักดีพี่ๆเพื่อนๆก็เขาก็แบบเหมือนเหมือนพร้อมเขาก็บอกเลยว่าแบบเนี่ยเอาเพลงไปร้องได้เลยนะอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่า
อืมโอเค
มิวพูดเชิญชวนด้วยนะวันที่สิบเก้า
อ่าวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ขอเชิญพี่ๆทุกๆคนเลยนะครับผมเป็นงาน Press Conference เปิดตัวซิงเกิลสองของผมก็อันนี้คือจัดงานค่อนข้างใหญ่มากๆเลยครับส่วนสถานที่เนี่ยเดี๋ยวจะบอกเร็วๆนี้ครับผมแล้วก็วันเวลาก็เดี๋ยววันเวลาบอกไปแล้ววันที่ สิบเก้า พฤศจิกาเวลาเดี๋ยวบอกอีกทีนึงนะครับผมเดี๋ยวส่งหมายเชิญให้พี่ๆทุกคนนะครับผมฝากด้วยนะครับเป็นเปิดซิงเกิลแรกของผมเอ้ยซิงเกิลที่สองสิเอ้ย
จ้า เดี๋ยวก็จะสองเอาใหม่สิ
มึนไปหมดแล้วเปิดซิงเกิลสองของผมครับผมก็จะปล่อย เอ็ม วี พร้อมกันวันนั้นเลยครับ
อืมมีแจกคุกกี้แบบ
มี
อ่ะไม่ไปแล้ว
นี่อ่ะที่อร่อย
อยากอยากทาน
คุกกี้ไปแล้ว
อยากทานรสอะไรครับผมคุกกี้รสอะไร
เอาที่มันมีช็อกโกแลตเยิ้มๆอ่ะ
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวสั่งสั่งน้องให้เลย
นี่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 วันวัน